คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่หาดทุ่งวัวแล่นนะครับคืนนี้ได้นอนที่นานาบีชนะครับ รีสอร์ทที่หาดทุ่งวัวแล่น มีสระว่ายน้ำด้านหน้านะครับติด ริมทะเลเลยนะครับ รีสอร์ทที่นี่เขาจะเป็นหลังๆนะ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจดู ไม่รู้ได้ห้องไหน
โหแล้วอยู่ชั้นบนแน่เลยว่ะ
โอ้โห มีระเบียงห้องด้านหน้านะครับแต่ว่าตู้แอร์จะอยู่ด้านหน้าห้อง
เฮ้ยชิวอ่ะจริงๆนั่งนั่งหน้าบ้านก็ได้
แอร์เราออกหมดพอดีครับ
ตอนนี้มาดูในห้องน้ำครับ มีแก้วน้ำวางไว้ อ่างล้างหน้ามีกระจกตรงนี้ โอ้โห มีที่อาบน้ำนะมีที่ล้างอุ่นโซนห้องอาบน้ำค่อนข้างใหญ่ ที่หัวเตียงจะมีโทรศัพท์นะครับแล้วก็มี ปลั๊กไฟด้วยตรงนี้ที่หัวเตียงด้านนี้ก็มีปลั๊กไฟอันหนึ่ง นะครับตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะฮะ ส่วนทีวีจะวางที่โต๊ะ เหมือนจะนั่งทำงานได้แต่ว่ามีทีวีตั้งอยู่นะครับ กระจกนะครับวางกระเป๋าได้ตรงนี้ นะฮะเป็นทีวีแบบ ใช้เคเบิล มีน้าเออไม่ใช่อันนี้ของเรา นะครับ แก้วน้ำ ตู้เย็นนะครับ นี่มีน้ำให้สองขวด ผ้าเช็ดตัวสีน้ำเงิน ระบบไฟกับระบบแอร์นะครับตรงนี้ก็คือใช้คีย์การ์ดนะฮะให้คูปองอาหารมาด้วยนะครับ สำหรับสองคน เครื่องแอร์จะเป็นแบบนี้นะฮะ ติดอยู่หัวมุมห้อง อันนี้เป็นบรรยากาศอาหารเช้านะครับเราจะกินที่ อาคารที่แยกส่วนออกมาเลยนะฮะ เป็นอาคารแบบเปิดโล่ง ใกล้ๆกับสระน้ำ ใช้คูปองนะครับที่นี่ ตรงนี้เป็นอาคารล็อบบี้นะ หาดทุ่งวัวแล่นตอนเช้านะครับ ตอนนี้แปดโมงเช้า ดูเหมือนคนส่วนใหญ่จะมาเล่นกันตอนเย็นนะฮะ